ไม่หรอก
แค่นี้ก็ดี สนใจสร้างบ้านต้นไม้ไหม
ชิบหายคุณออกต้นไม้ล้มทับบ้าน เอาละท่านผู้ชมเราก็กลับมาอยู่กันที่โปรเจกต์อ่า The Forest นะครับผมเป็นครั้งแรกที่เราได้นำมา cast นะครับเพราะปกติเราจะเอามาไลฟ์นะครับแต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเราก็เลยคิดจะว่าจะมา ทำเป็นโปรเจกต์ซะเลยจะดีกว่านะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมโอเคฮะแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยครับ ขอบคุณครับผม
อืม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  อืม แล้วมาทำอะไรกันครับ
อ้าวไอ้สังทีเดี๋ยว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 
นอนนอนนอน
มึงควรไปที่เครื่องบินไม่ใช่เหรอไหนมานี่ไวฮะ
ทำไมครับ กูเดินกูวิ่งมา
โหไวมาก
นอนนอนนอนรอรอมันจะ
วิ่งมาด้วยความรวดเร็วเออนอนนอนดีกว่าจะได้เอายังยังยังมันต้องรออีกสักแป๊บนึงมาครบครบแก๊งแล้วครับผมแหมว่าจะเล่นเกมไหนก็ต้องครบแก๊งไว้ก่อน
รอสิรออะไร
เออนอนดิวะ
นอน
รออะไรวะ รอใครวะเอ๋รู้นะรอใคร
ไอ้ละกู
เช้าแล้วจ้าเออจะว่าไปจะทำอะไรกันบ้างเนี่ย
มึงดูคุณโอก็ตั้งไว้นู่น
ไอโอแพลอยน้ำเลยเหรอ
ขอออกไปเมนูแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวนกนกทำไมมันบินค้างอยู่อย่างนี้ล่ะครับคุณคุณอามครับ
ทำไมเหรอ
นกมันบินค้างกลางอากาศโอเค
ทำไมอ่ะ
มึงไปไหน
กูออกมานะเซิร์ฟแป๊บนึง
อ๋อนั่นไงเห็นไหมก็ว่าทำไมเซิร์ฟมันแปลก
อ๋อถ้าหัวออกก็คือ
ๆมันมันอ่าใช่
เช้ากลางคืนมันผ่านไปไวจังวะ
ฮะเออว่ะ
อันนี้
เซิร์ฟไอหัวห้องมันนี่ไงหัวห้องมันมันออกก็เลย
เช้าก็เช้ากลางคืนมันมาอยากเห็นที่เกิดมันเป็นไงวะ
ปะแปรปรวน มันจะแบบแปรปรวนอะ
เดี๋ยว
ต้องให้หัวมาก่อน
ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นวันดับวันไวขนาดนี้มันมันไม่ใช่ว่าชาวไอ คนป่ามันจะมาไวเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
โอเคครับก็มากันต่อนะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้เนื่องจากว่าหัวห้องออกจากห้องแล้วเข้าห้องไม่ได้นะครับผมก็ต้องเข้ามาใหม่โอเค แล้วมันก็มืด
โอ้
มืดสนิท
โอ้มึงโป มึงโป
อะ
มึงโป
อะไรล่ะครับคุณอาม
มึงโป มึงมาได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
กูเอาไฟแช็กลนค้างมึงเนี่ยมึงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเริ่มมีความแหลกบ้าชิบเลยตอนแรกว่ามันไม่แหลกหน้าไปไปมามันแหลก
เดี๋ยวมึงทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอาทำโครงไว้ก่อนไงเดี๋ยว จะได้เอามาให้มันแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างงี้สวยงามเดี๋ยวผมเป็นคนจัดการเรื่องบ้านเองครับผมเดี๋ยวผมเป็นออแกน
นะกำลังมาสร้างเลย
นอน
organize เอง
กดสี่จัด
กดแล้ว
ไป
กูกดแล้วนะ
นั่นแหละ
โอ้ไอ้ชิบหาย
นั่นไงเห็นไหมโอ้ยเช้าสักทีนะครับผมโอเคเรามาทำบ้านของเราต่อ
จ้าฉันไม่เกิด โอ้โอ้
อ๋อเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้โอ้
โอ้ยเห็นตายเถอะครับดูครับนี่ เดินไม่ดูทางเลย
บอกครับผมเท่ไหมครับผมหล่อไหมครับ
ครับ โอ้โหเหมือนอบังใส่สูท <laughs> หน้าหน้ามันไม่ให้กับชุดเลยนะฮะอุนาม
หน้ามันไม่ให้กระสุนนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ากูต้องเข้าออกเกมใหม่รู้สึกว่าเกมมันจะเริ่มมีความแหลก
แทบตาย
เฮ้ย นั่นมันธนูใช่ไหมคุณนาม
ธนูแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลูกธนูเวลามึงหยิบลูกธนูเดี๋ยวลูกธนูมันลอยมาหามือมึงเอง <laughs> ดูดิ เวลาเวลามึงจะหยิบธนูลูกธนูมันลอยมาหามือมึงเองอะอ้าว
อะไรเหรอ
คุณโอ๊คก็มีแล้วครับโอ้โหมีกันหมดเลยมีแต่กูคนเดียวที่ไม่มีนะครับเสียดายเสียดายรู้สึกเซ็งชะมัดเลยเดี๋ยวต้องไปหาตัดไม้ มาทำบ้านนะครับผม
เอาเลยแต่ก่อนหน้านั้นอ้าวเฮ้ย
โอ๊ค
ไอ้อาไอ้ชาลี
จ๋า
มาเยอะๆเลย
ได้เลย
โอ๊คเดี๋ยวกูมาสองวัน โอ๊คเดี๋ยวกูมา
เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเน้นทำบ้านก่อน
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
เดี๋ยวกูมาสองวันเดี๋ยวกูออกไปล่าของก่อน
ระหว่างนี้เราก็มาทำบ้านของเราให้เสร็จสมบูรณ์กันดีกว่านะครับ
อ่า
ไม้ลม
ไอ้เหี้ยมันวันนั้นเลยสัตว์
เฮ้ย
เพื่อความสมจริง
อ้าว ชาลี
อ่าเอารถมาเอารถเข็นมารถเข็นมาเลย
ไม่มีทิมแทง ช้าช้ามันจางลงไป
ไม้ลม
ไปดิ่งทางนาทีไอ้สัตว์พอจะกลับไม่หาทางขึ้นไม่เจอ
ไม้ลม
ไหนโอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอ้าอะไรอะ อะไร
อะไรขึ้นวะ
เอ้า
อ้าวไอ้สัตว์ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ระเบิดหรืออะไร ใครทำอะไร
ไอ้มึงโคตรมึงโคตร
อย่าบอกนะว่ามึงวางระเบิดใส่บ้านนะ
อ้าววะ
ไอ้บ้า
ไว้กูนี่จะดีที่หาย
ไอ้ชิบหายบ้า อุตส่าห์วางโครงโอ้
โอ้โหไอ้อาร์มไอ้อาร์ม
อ๋อใครทำอะไรวะ
ทำ เนียนเลยนะเนียนเลยนะ
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง
ใครทำ ใครทำอะไรครับใครทำอะไรมึงอ่ะโอ๊คบอกกูดิ ใครทำอะไรเพื่อน ใครทำอะไรเพื่อน
เอาใช่ไหมอาร์ม อ้าวรอบสอง
เดี๋ยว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 
กูตายกูตายอันนี้
อ่า ไอ้ กูกูว่าบ้านก็ไม่น่าเสร็จแล้วล่ะจะต้องอย่างนี้นะครับผมท่าน
กูอีก
ไปแล้ว
ผู้ชม
ไอ้
ไม่หรอก
ไปแล้วกูดีแล้ว
ไปซะแล้วครับ
ไอ้อาร์มมึงอยู่ไหน
ไหนก็ปวดได้ครับ
ล่ากันแล้วครับผมตอนนี้เริ่มล่ากันเองแล้วครับ
ถ้าใจคุณรัก
คือไอ้ชาลี
ทำไม
ที่ทำไอ้นั่นขึ้นมาเนี่ยกูบอกที่เขาเดียวว่าแทบไม่ได้ใช้เลย
อะไรเหรอ
เพราะต้นไม้ที่มันร่วงล้มไม่ใกล้บ้านชิบหาย
ไม่หรอก
ไอ้ชาลี สนใจสร้างบ้านต้นไม้
ชิบหายคุณออกบ้านพังบ้านพังแล้วต้นไม้ล้มทับบ้าน
โอ้ ไอ้อ้าว
ไป
พัง
ฮะ
บ้านพัง
เดี๋ยวนะ
เอาไม่ถึงหรอกบ้านพัง
จริงพูดเล่น พูดจริงพูดเล่น
ไอ้ไอ้ชาไอ้ชาลีมันตัดต้นไม้แล้วต้นไม้มัน ตั้งใส่บ้าน พังเลย
ต้นไม้ล้มทับบ้านพังหมดหลังเลยเนี่ย ชิบ
เพราะงั้นมึงไปรอบนี้อาร์มมึงไปเกิดเครื่องบินนู่นเลย
จะสร้างบ้านต้องสร้างใหม่ เฮ้ย ไอตอนตอนที่กูเล่นครั้งล่าสุดมันไม่มีอย่างงี้นะ
ว่าแล้วต้นไม้มันต้องล้มทับได้ว่าแล้ว
เฮ้ยกูเพิ่งอันนี้กูเพิ่งรู้เหมือนกันนะกูกูไม่คิดว่ามันจะล้มทับบ้านพัง
กูรู้ตั้งแต่ที่มึงถามกูเมื่อวานแล้ว
กูกูไม่เคยลอง แบบกูไม่เคยทำให้ <laughs> อะไรวะ
ว่าแล้วมันต้องได้
สร้างใหม่โอ้โหของ
โอเคไม่เป็นไรชาลี
ไป
รู้ป่ะทำไม
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาบ้านเรือนมาเป็นที่บ้านแทนก่อนแล้วกัน
นู่นน่ะนะไอไอแพรนะ
เออ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวทำแพให้เสร็จก่อนก็ได้เพราะไอ้บ้านหลังนี้น่าจะใช้สูงเหมือนกันนะครับนะฮะก็เป็นอุทาหรณ์นะครับอย่าตัดต้นไม้ใกล้บ้านนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยล้มตุ้มเด็ดไม้กระเด็นโอ้โห
<laughs> ไงล่ะมึงสมจริงไหมล่ะ
เออเออเออมันมันโอเคอยู่นะแบบว่า แต่กูไม่รู้อ่ะ
แต่แค่มันเวอร์หน่อยนึงหรือเปล่าอะไร
อ่าฮะ
ก็คือแบบแม่งหล่นใส่ทีเดียวแม่งหายทั้งหลัง
เออ ต้นมันไม่ใช่แบบใหญ่อะไรขนาดนั้นต้นบางๆ <laughs> เกียร์ออฟเดอะเยียครับบอกเลย
เจ้าของบ้านมันนู่นละ
บ้านอย่างหนาโดนต้นไม้ล้ม <laughs> ไม้ล้มถ้าบ้าน
ไปแล้วกูจะหนีไปสร้างบ้านคนเดียวละ
นั่นปีกวิเวกอีกแล้วนะฮะคุณน้ำ
ไอ้อ้าม
ถ้าถ้ามันล้มทับบ้านพังแสดงว่ามันล้มทับคนตายได้เนี่ย
ถึงบอกไงว่าถ้าวันนั้นเมื่อวานที่มึงถามอะกูบอกว่ามันล้มทับได้มึงก็ไม่เชื่อ
อ่า
เอาหลังที่อะไรก่อนนี้
เดี๋ยวนะมี
หมออยาก
ใครมาวางเอส
หมออยากดูฉาก
โอ เอส ไว้เนี่ย
คุณหมออยากดูฉากจบเกมไหมเดี๋ยวผมพาไป
โอ้โหถ้าฉากจบกูเจอมาหลายอันแล้วคุณอาร์มเชิญเลยครับ ไม่ลง
ไอ้อ้ามมึงก็นี่เนาะมึงจะรีบไปไหนมึงก็มานี่กันก่อน
รีบอ่ะ มันต้องไปเป็นหมู่คณะจะได้ช่วยกันได้ไปคนเดียวกูว่าปากถ้ำกันไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อวานกูจบได้อะเอาดิ
มัน จบยังไงแบบว่ามึงวิ่งอย่างเดียวหรือว่ามึงไม่ลงลอยโอ้
อะไรอะ มึงลง
โอ้ ยเสียวแล้วเนี่ย
ไอ้ชิบหาย
เกือบไปแล้วนะมึงเกือบไปแล้วนะเกือบ <laughs> headshot แล้วเมื่อกี้ไม่ลง ระวัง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 
มึงแม่นอีกแล้วนะ
ซึม
มึงโดนกูเนี่ย
อ้าว
โดนกูโอ้โหเลือดเลือด
เอา นี่ทำไม
อีกทีนึงตายเลย
คน คนกำลังตัดไม้อยู่ปะโถให้ตายสิ
ดำน้ำนี่
คือบ้านนั้นไม่ต้องสร้างแหละสร้างเรือแพนี่แหละเดี๋ยวเราจะ
อ้าว อ๋อ อ่าอ่างั้นก็โละบ้าน
เล
นั่นออก
ตำลาหาวันพีซ
เฮ้ยมันเหลือมันเหลืออีกกี่ไม้ไอ้นู่นอ่ะไอ้แพร
ไม่ใช่ อีกประมาณสิบกว่าไม้
อ๋องั้นก็โอเคเอาไปเลย
เอาเหอะแค่กูขนไอ้ที่เกาะไอ้ที่กูเข็นอยู่แค่นี้กูว่ามันก็หมดไปหลายอันละ
อ่า
แต่กูอยากได้เชือกอะแค่นั้น
เชือกโอ้ยไปเดินหาก็ได้
เออเร่ง speed ด้วยแน่นั่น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 อืม
มันแรงคนหรืออะไร ไม้ล้ม คือแบบไม้อย่างเป็นท่อนซุงขนาดนั้นนะคือแค่ท่อนเดียวกูยกไม่ไหวเลยนะนี่ล่อสิบกว่าไม้
งั้นมึงถือไม้สองท่อนแล้ววิ่งด้วยเอา
อ่าใกล้แล้ว จะแข็งแรงกันเกินไปอ้าว มันต้องมีทาง
กัดจบจมจมจม
จมกันหมดเลยทีนี้
อ๋อนี่ไงคาตาน่าอยู่นี่เองเจอละ
เฮ้ยเหี้ยแม่งตกใจโอ้ของดีเยอะเลย เฮ้ยเหี้ย
อะไรเหรอ
แหมมันมา jump scare ใส่กู <coughs> มึงเปิดระดับอะไรอาม มึงเปิดระดับความยากเท่าไหร่
normal
โอเค ก็ไหวอยู่ normal
อ่าถ้าเกิดข้อแค่นี้มันก็แทบเอาตัวกันไม่รอดอยู่แล้ว
โชว์เขาให้ อะไรอะไร
งั้นคุณจะมาหาผมทำไม
ตอนนั้นกู สู้กันในดันอยู่เอาแล้วเราจะไหนๆก็มาแล้วไปต่อเลยดีกว่า
อยู่ในนี้อยู่ที่กูอยู่มีดาบคาตาน่าอันหนึ่งนะเว้ย
เยส ดีอ่ะ
ตอนนี้กูโคตรหิวน้ำเลยชิบหาย
The fuck โถ่เอ้ยอืม แม่งเสียงคนเอาก็ตาย
ออกไม่ได้อีออกยังไงเนี่ย
ตาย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 กูตายตายกูตาย
คือสัตว์แต่ละคนเริ่มเจอชะตากรรม
ตายตายกูกูตาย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 
เหมือนกัน บ้านก็พังไม่งอ้าวไอ้ชาลี่มึงเป็นไร
ตายโดนเอ่อคนป่าแดก หมดเลยครับผม
ตายทีของหาย
เฮ้ยว่า save แล้วนะของยังหาย
เกิดไหนเนี่ยเครื่องบินนู่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเก็บของ กูต้องเอาของคืนมาให้ได้ เอ๊แต่ของมันก็สำคัญช่างมันนี่แหละครับการลงดันคนเดียวมันก็ มันจะอันตรายประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นควรระมัดระวังด้วยในการลงดันนะครับถ้ามาคนเดียวนะครับ
ของมาเพียบข้างในอ่ะ
เฮ้ย ใครใครสาดไฟฉาย
เออ
กูกู
โอ้
กู
ไฟฉายโคตรสว่าง
เออมันสว่างเลย
มันจ้าถึงนี่เลย
มันสว่างกว่าจะไปเช็คเยอะ
ใช่มันแบบโอ้โห เห็นได้ในระยะไกลเลยครับ
แต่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 
ระวัง
มองในมันก็ไม่สว่างอยู่ดีอ่ะ
อ้าวเหรอเฮ้ยคนป่าวิ่งมาระวัง มึงมึงมีมึงมีอาวุธอ่ะ
เนี่ยดูหัวมันดิ
อ่าคุณพี่ไอ้ไอ้นี่น่าจะเป็นหัวหน้าเผ่า โอ้ยเหี้ยแหลกเลย อ่ะ ลงไปใต้ใต้แพทำไมอ่ะ
เอชาลี มันยังสร้างไม่เสร็จอีกชิบหาย
เออเออใช่ใช่มันต้องสร้างเสร็จก่อนมันถึงจะเดินได้
เรียบร้อยอย่างนี้ถึงจะเสร็จสิ มันต้องอย่างนี้เพื่อนถึงจะเสร็จสิ
อ่าในที่สุดแพของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
นี่นี่ดาบคาตาน่า
แล้วก็อะไรนะเพื่อนเดี๋ยวทำที่นอนก่อน
เฮ้ย โคตรเท่ เอาบังถือคันตนาไหนนะ
มันมีอีกเล่มนึงอยู่ข้างในอ่ะ เข้าไปเอาดิ
เดี๋ยวยังไม่พร้อม
มันมีคนมันมีคนป่าอยู่ประมาณสามสี่ตัว
ไม่ไม่ไหว
แล้วก็มีไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อะฆ่าตายไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อ่าเตียง
เตียงทำไมมันดูแปลกๆวะ
เตียงแบบใช้เนื้ออ่าใช้ใช้หนังแบบว่าเตียงดีอ่ะของดีอ่ะ อ่า
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ไอ้สัตว์ทำกับแพตักตักเนื้อ
<laughs>
เอ่อไอชาลี
จ้า
นอน
อ๋อ
แม่งอันแค่นี้แม่งนอนกันได้ว่าสามคน
<laughs> แบ่งกันนอนแล้วเนี่ย โอ้โห หรูซะไม่มี
พวกคุณผมมีของมาฝาก
มีอะไรล่ะครับคุณอาม อ้าวไหนวะ มีอะไรล่ะครับ โอ้ดูการส่งไฟฉายเขาก็ซะก่อน แขนมันจะหักอยู่แล้วนะ
โอ้โหไม่ไปอะไรเลยไอ้ไอ้อามึงรอกูก่อนไอ้อาไอ้อามึง
ว่ายน้ำมา
ไอ้อาโอ้โห มึงไปไกลเยอะไปไกลเร็วไปไกลเกินไกลแล้วเฮ้ยกูโดดแม่งเลยกูโดดแม่งเลยกูโดดแม่งเลย
หาเข้า
โอ้ยไอ้อาไหนหลามกูไม่เห็นหลาม
เอาคุณอาม
น้ำมาดูกูดิ
คุณอามไปทำอะไรข้างล่าง
เห็นแล้ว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 กูแสดงเนื้อหลาม
ฉลาม
ขึ้นเรือพายเร็วทุกคนไปไล่หลามเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้อามึงเอาอีกแล้ว
รอก่อน จะรีบไปไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็โดนหลามแดกก่อน
อ่ะไอ้ชาลีแล้วมึงมาทำอะไรตรงกลางทะเลตรงนู้น
ว่ายขึ้นฝั่งกัน
ไอ้หลามกูจะได้ไอ้หลาม
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น มึงป่าตรงกูเลยนะเนี่ย เลือดกูลดเลยว้าย กูกระโดดไปก็ได้ อืม ตาย โอ้กูได้ตายเพราะระเบิดมึงแน่เลยงานนี้
เอ้ยไอ้หลาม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 
โอ้ย นั่นมันหยังนั่น
โอ้โห
เรียบร้อยครับ เสร็จ มึงมาช่วยกูเลย ทำบ้าอะไรเนี่ย ระเบิดเหมือนจะเยอะมากเลยใช่ไหม